สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้เดี๋ยวพามารีวิวเป็นโดรนตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็น ZLL นะครับ SG หกร้อย Pro นะครับ จี พี เอส Smart Drone นะครับ ตัวนี้ก็ จะมาพร้อม รีโมทคอนโทรลที่ มีหน้าจอนะครับ สามารถดูภาพสดๆผ่านหน้าจอ อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อมือถือ ดูภาพสดผ่านมือถือก็ได้นะครับ ถ้าหากว่าในจอมันเล็กเกินไป นะครับ ก็ตัวโดรนก็จะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ มีไฟด้านหน้าสีเขียวด้านหลังสีแดงนะครับผม ก็มีระบบล็อกความสูงบินกลับอัตโนมัตินะครับ ขึ้นลงออโต้ นะครับผม ประมาณนี้มาเดี๋ยวแกะกล่องให้ดูนะครับผม ในกล่องก็จะมีกระเป๋าด้วยนะครับ อ่า มีกระเป๋ามาให้ นี่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวโดรน ก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์ใต้ท้องตัวนี้ก็เป็นทั้งเซ็นเซอร์เป็นทั้งกล้องนะครับ แล้วก็มีกล้องด้านหน้า นะครับ ตัวนี้กล้องจะปรับไม่ได้นะครับ มุมมุมกล้องเขาจะ เป็นองศาของเขาพอดี ครับ ก็ข้อดีของโดรนที่ไม่สามารถปรับกล้องได้เนี่ย มันมีนะ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีครับ ตัวนี้มันจะเป็นแนวซิ่งๆหน่อยนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่ต้องปรับกล้อง นะครับ เวลาตกกระแทกอะไรกล้องก็จะไม่เสีย แล้วก็ในกล่องนะครับ มีแบตให้สองก้อนนะครับ หนึ่งก้อน ก้อนที่สองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลนะครับ มีหน้าจอ ตัวนี้ก็เป็นใบพัดสำรอง สายชาร์จแบตนะครับ แล้วก็สายชาร์จจอ ตัวนี้เป็น stick control เอามาใส่กับตัว รีโมทนะครับ แล้วก็จะมีขาตั้ง ส่วนตัวนี้จะเป็นคู่มือ ไปดาวน์โหลดแอปนะครับ นี่นะครับแอป เอช เอฟ ยู เอฟ โอ นะครับ โอเค ก็เราสามารถเชื่อมมือถือหรือไม่เชื่อมก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นที่จับมือถือ ไม่รู้จับโทรศัพท์ผมได้ป่ะ โอ้โห พอดีเลย ประมาณนี้ วิธีการเล่นนะครับ ก็เสียบแบตเตอรี่เข้าไปนะครับ กดเปิด อ่า จะมีเสียงนะครับ จากนั้น กดปุ่มรีโมทคอนโทรลค้าง นะครับ ก็เชื่อมต่อแล้วนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ เรากดตัวนี้ค้างปุ่มนี้นะครับ ก็จะเป็นการเชื่อมต่อจอ เนี่ย อ่านะครับ ก็เป็นการเชื่อมจอต่อจอ ก็ประมาณนี้นะ ก็จะเป็นจอเล็ก แล้วก็เรามาเชื่อม จอใหญ่ด้วย เปิด Wi-Fi Wi-Fi ณที่นี้เป็น Wi-Fi ระหว่าง โดรนกับมือถือซึ่งไม่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตนะครับ ต้องปิดจอก่อน ครับตัวนี้ก็ชื่อ Wi-Fi โดรนก็เนี่ย เอช เอฟ เนี่ย กดเชื่อมต่อปึ๊บ จากนั้นมาเปิดแอป ติ๊กยอมรับ อ่ะมาละ ทีนี้ก็จะเป็นจอใหญ่ นะครับ เป็นจอใหญ่ขึ้นอ่ะลองเชื่อมต่อสองจอซิได้ไหม ไม่ได้นะครับ ถ้าเราต่อ เชื่อมมือถือแล้วจอเล็กจะใช้ไม่ได้ โอเค ตรงนี้ก็จะมี ปุ่มถ่ายรูปนะครับ ถ่ายวิดีโอ Take off auto นะครับ Return to home แล้วก็ตรงนี้จะเป็น speed เขียนว่า speed ใช่ไหม ก็คือปุ่มนี้นะครับ หลักๆก็ แค่นี้นะครับ แล้วก็ตัวรีโมทนะครับ ตัวนี้จะเป็นช่องชาร์จ รีโมทใช้แบตเตอรี่นะครับ สามารถชาร์จแบตเอา แล้วก็ตัวนี้จะเป็นช่องเสียบ memory card นะครับ สมมุติว่าถ้าเราไม่เชื่อมต่อมือถือ นะครับ และเราใช้ตัวจอตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะบันทึกภาพและวิดีโอ มันก็จะเซฟเข้านี่ แต่ถ้าเราเชื่อมต่อมือถือ แล้วเรากดถ่ายรูปหรือวิดีโอ รูปภาพและวิดีโอจะอยู่ในมือถือเลยนะครับผม มาลอง นี้ take off ได้ปุ่มเดียวนะครับ ปุ่มนี้ ก็แรง ใช้ได้ วันนี้ลมแรงๆเป็นพิเศษนะ นะครับบินดีนิ่ง ก็สามารถที่จะบิน ได้ไกลนะครับ ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ความสูงก็เอาที่สายตามองเห็นนะครับ อันนี้ก็ control นิ่งๆ ตัวนี้งานดีสวย แบตหนึ่งก้อนก็จะบินได้เกือบเกือบยี่สิบนาทีนะครับ อ่าดูจอ นะครับ ตัวนี้บินดี นิ่งดี ทำความเร็วได้นะเนี่ย โอเคนะครับ เดี๋ยวเอาลงละ โอเคนะครับ ก็สำหรับใครชื่นชอบตัวนี้นะครับ เอส จี หกร้อย นะครับ ติดต่อสอบถามที่ ไลน์ ดี แล้วก็เบอร์โทรที่ผมลงไว้นะครับ ตัวนี้ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ สวยงาม โอเคครับผม สวัสดีครับ